แล้วก็
ละลาย
ต้องมีถ้วยแล้วก็พู่กันก็ไป
ละลาย
นะ
มันละลายได้
ใช่ ไปเอามาดิ ไปเอามาไปเอาถุงใส่แก้วมาให้หน่อย แก้ว แก้วพลาสติกอะไรเน่าๆ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เฮ้ยแก้วอย่างนี้เลย
มากินเค้กนำกันมื้อนี้วันเกิดจ้ะ เสียงจะดังแหน่จักหน่อยเด้อจ้าเด้อ
ลูกดูตามพื้นดีกว่ามั้ยอย่าไปมองตรงนั้นเลย
เค้กจ้าเค้ก เจ้านายซื้อมาให้สวยอยู่
ไอ้ไอ้แก้วพวกลูกไปนี่พ่อรู้แล้ว
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้วันเกิดมากินเค้กนำกัน
หลายอย่าง
นี่เค้กจ้ะเป่าแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะ
มันเสียงดังนะจ้าก็เลย
นะ
คัดเฮาเนาะจ้ะมากินเค้กนำกันเกิดคอย
ตาม
<laughs> เป่าเองกินเองจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้เจ้านายซื้อมาให้เด้อจ้าเด้อมากินนำกันมามามา คอยป้อน นี่ข้ามนี่ให้พวกเจ้าคอยกินแทนเนาะอืมอืม
เนี่ย
มามาอีกคำหนึ่ง อืม
นี่ไง
อืม
แต่ตัวนั้นไม่ต้องห่วงเพราะเดี๋ยวเราจะใส่ที่กัน
มากินนำกันพี่น้อง เดี๋ยวนายเพิ่นซื้อมา ให้หมูว่านจ้ะ แช่ไว้ วันเกิดพวกนี้ก็เลยเป้ามานี่
เราไม่
<laughs> มากินนำกัน
ก็คือกลัวว่า ไม่
ฝากกดไลค์กดแชร์ตรงนี้เด้อจ้าเด้อ
หมดตรงนี้
ตรงนี้ กดติดตามน้องในเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้คอยนำเด้อ กินนำกันอืม เฒ่าไปอีกปีแล้วพี่น้องเออ อืม อืม
เดี๋ยวเขาต่อ
อืม นะปาก อ่ะ อาปากเรื่องเขาจะป้อน กูได้บ่อาตีเด้ อืมอ้ำ อือหือ มิกกี้เมาส์ จักบาทบ่นี่
กูก็ขีดเลย
กองมัน
กูก็เขียนขีดแหละ
ใส่
อืม กองมัน กองมันจ้ะ
เขาของคนอยู่แล้ว เออไม่เป็นอย่างนี้ใครก็เป็นได้
หวานหวาน เป่าไปแล้วจ้าเค้กอะ เป่าเอง จุดเอง มีความสุขเองจ้า ไว้พรให้ข้อยแหน่เด้อจ้าเด้อ
มันเป็นน้ำมันต้องเป็นน้ำ เรายุ่งหรอก
เขาเจ้าคุยกัน เสียงดัง กระซ้ำแซ่บคือเก่า
แก่
ของหวานหรือของอ้วน วันเกิดอะบ่ขอหยังหลายดอกจ้ะ ขอให้คนมาเบิ่งหลายๆเนาะจ้ะเนาะ คนติดตามหลายๆเนาะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงเนาะ ไปให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งสุขภาพแข็งแรงนำเลยจ้ะ รวยๆทุกคน จ้ะ วันเกิดวันที่สิบห้า เพิ่นซื้อมาให้สิบสี่ เค้กมาวันที่สิบเจ็ด ต้องกินได้พี่น้องบ่กินบ่ได้ เสียน้ำใจเพิ่น ข้อยป้อน ข้อยสิไปแล้วข้อยป้อนพวกเจ้า กินนำกัน อ้วนนำกันจ้ะ สุขภาพแข็งแรงนำกัน ข้อยแข็งแรง พวกเจ้าก็แข็งแรง มากิน ไปแล้วจ้ะคำสุดท้ายเนาะ เอาป้อนคำสุดท้ายไปแล้ว อ่า พี่น้อง ไปกันเด้อ หากินข้าวก่อน กินของหวานบ่อิ่มดอกบ่แล้ว อันนี้ก็จงไว้ จ้ะ ไปแล้วสวัสดีจ้า